มีมัดผ่าวิกฤต โลกล่มสลาย บทนำก่อนเข้าสู่เนื้อเรื่อง ในปี 2613 โลกได้เข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปถึงขีดสุด มนุษย์สามารถพัฒนาเครื่องมือ และเครื่องจักรที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายยิ่งขึ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนและวิสัยทัศน์ของโลกที่พัฒนาแล้ว ท่ามกลางความก้าวหน้าเหล่านี้ ยังมีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน นั่นคือการปรากฏตัวของรูหนอน ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบนโลกที่ยังไม่มีใครสามารถศึกษา และไม่คิดว่ามันจะอยู่บนโลก มีมัดนักวิจัยหนุ่มที่ทุ่มเทชีวิตในการค้นหา เขาได้ตรวจพบสัญญาณแปลกๆที่มาจากป่าลึก เขาจึงนำทีมสำรวจมุ่งหน้าไปยังที่นั่น ในที่สุด เขาก็ได้พบกับรูหนอนที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา แต่ยังจะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบไปตลอดกาล การเดินทางผ่านรูหนอนพาเขาข้ามเวลาไปสู่โลกที่ล่มสลาย โลกที่ถูกทำลายจากภัยธรรมชาติที่มนุษย์เป็นผู้ก่อขึ้น การแพร่ระบาดของไวรัสที่ทำให้ประชากรเกือบทั้งหมดต้องสูญสิ้น โลกในปี 3201 กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญ กลายเป็นที่หลบภัยของผู้คนที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด การแพร่ระบาดของไวรัสทำให้ผู้คนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ รัฐบาลและสถาบันต่างๆล่มสลาย และโลกกลับกลายเป็นสถานที่ที่ไร้ความหวัง ทุกคนต่างแสวงหาความหวังเดียวกัน การเอาชีวิตรอด การเดินทางของมีมัดในโลกที่ล่มสลายนี้ ไม่ใช่แค่การค้นหาคำตอบว่าเขาจะกลับไปยังปี 2613 ยังไง แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อหาคำตอบกับสิ่งที่เขาพบเจอ และพยายามเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกใบนี้ แม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะไม่สามารถกลับไปยังโลกเดิมที่เขารู้จักได้ การผจญภัยของมีมัดได้เริ่มต้น แต่การเดินทางครั้งนี้จะพาเขาไปพบเจอกับสิ่งใด เขาจะเอาชีวิตรอดจากโลกในยุคนี้ได้หรือไม่ การตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตชาติของมนุษย์ไปตลอดกาล